กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ผมจะมาเล่าประวัติศาสตร์จักรวรรดิมองโก ซึ่งเป็นประวัติศาสตร์ของประเทศมองโกเลีย กว่าจะมาเป็นจักรวรรดิมองโกได้ และเมื่อเป็นจักรวรรดิ และเมื่อเป็นจักรวรรดิมองโกที่เป็นจักรวรรดิที่มีอาณาเขตกินพื้นที่มากที่สุดในโลกเป็นอันดับสองรองจากจักรวรรดิอังกฤษ นะครับผม เนี่ยกว่าจะมาเป็นจักรวรรดิมองโกได้ แล้วเป็นจักรวรรดิมองโกแล้วที่กินพื้นที่ของของประเทศทั่วโลก มากที่สุดเป็นอันดับเป็นอันดับเป็นอันดับสองของโลกรองจากจักรวรรดิอังกฤษเนี่ยล่มสลายได้อย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง หรือปีคศหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง เตมูจิน เด็กชายที่เกิดขึ้นมา ในชนเผ่าเร่ร่อน แห่งมองโกเลีย เยซูไกล เยซู เยซูไกอ่าเยซูไก ผู้เป็นพ่อของเตมูจิน ที่มีชีวิต อยู่ระหว่างปีคศ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ถึงปีคศหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จึงตัดสินใจตั้งชื่อ ของบุตรชายว่าเตมูจิน โดยเตมูจินนั้น ต่อมา หลังจากที่เขาได้โตขึ้น เขาได้รวบรวม ชนเผ่า ต่างๆ ที่เป็นชนเผ่ามองโกที่เร่ร่อนและแตกแยกให้เป็นปึกแผ่นได้สำเร็จ และได้รับการสถาปนาเป็นเจงกิสข่านในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อย หก นะครับ ต่อมาจักรวรรดิมองโก กินอาณาเขตจากทุ่งหญ้าสเตปป์ ในเอเชียกลางไปทั่วทวีปยูเรเซีย นะครับ โดยทหารมองโก จะรบบนหลังม้า เป็นหลักนะครับ โดยแบ่งกองกำลังเป็น เป็นแบบ ตามนี้นะครับ โดยกองกำลังของมองโกเนี่ยที่รบบนหลังม้าเป็นส่วนใหญ่เนี่ยนะครับผมเขาจะแบ่งเป็นกองทัพ สิบคน กองทัพร้อยคน กองทัพพันคน จนไปถึงกองทัพหมื่นคน เพื่อง่ายต่อการจัดกองทัพและสู้รบนั่นเองครับเลยทำให้กองทัพมองโกเป็นกองทัพที่ที่มีประ ที่มีประสิทธิภาพนะครับ หลังจากการขยายอาณาเขตอย่างรวดเร็วของจักรวรรดิมองโก นะครับผม ก็ทำให้ ในที่สุดนะครับผม ในสมัยของ ในสมัยของกุป ไลคานลูกหลานของเจงกิสข่านนะครับหลังจากที่สมัยของกุปไลข่านเป็นช่วงยิ่งใหญ่ที่สุดของจักรวรรดิมองโกนะครับในปีคศหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสี่กุปไลข่านก็ได้เสียชีวิตนะครับ ส่วนเจงกิสข่านที่คุณผู้ชม คิดว่า เขาเนี่ยหลังจากที่เขาได้ทำการสร้างจักรวรรดิมองโกมาแล้วตอนแรกเขาเกิดในปีคริสตศักราชหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง นะครับเขามีนามเดิมว่าเตมูจินต่อมาได้รวบรวมชนเผ่ามองโกที่เล่ร่อนที่เล่ร่อน และแตกแยกให้เป็นปึกแผ่นได้สำเร็จ และได้รับการสถาปนาให้เป็นเจงกิสข่านเขาได้สร้างจักรวรรดิมองโก นะครับผม ขึ้นแบบมาเรื่อยๆจนยิ่งใหญ่และให้ลูกหลานสืบต่อ นะครับผม โดยเจงกิสข่านเนี่ยเสียชีวิตในปีคริสตศักราชหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับแล้วก็ลูกหลานของเจงกิสข่านเนี่ยหรือว่าเตมูจินเนี่ยก็ได้ทำให้จักรวรรดิมองโกยิ่งใหญ่ที่สุดในสมัยของกุปไลข่านลูกหลานของเจงกิสข่านนะครับ ต่อมาหลังจากที่กุปไลข่านเสียชีวิตในปีคศหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสี่เนี่ยนะครับผม ตอนนั้นนะครับผมเกิดความที่เรียกว่าเป็นหายนะต่อจักรวรรดิมองโกนั่นเองครับหลังจากการขยายอาณาเขตอย่างรวดเร็วของจักรวรรดิมองโกนะครับ อาณาจักรมองโกหรือจักรวรรดิมองโกก็หยุดการขยายอาณาเขตนะครับก็หยุดการขยายตัวหรือการขยายอาณาเขตนะครับทำให้เสียแรงผลักดัน ในการควบคุมดินแดนใหม่ๆที่จะไปยึดนะครับ แต่ดันเลิกยึดไปซะก่อนเลิกหยุดขยายไปซะก่อนและรักษาอำนาจเหนือดินแดนที่มีอยู่ใต้อำนาจนะครับ โอเคครับ และหลังจากที่จักรวรรดิจีนนะครับผมได้มีการแบบเรียกว่าราชวงศ์หยวนเนี่ยได้ถูกโค่นล้ม ลงในปีคศหนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปดนะครับโดยราชวงศ์หยวนเนี่ยเป็นราชวงศ์ของจีน ที่ปกครองจีนแล้วก็มีจักรวรรดิมองโก ปกครองอีกทีนะครับหลังจากที่ราชวงศ์หยวน ของจีนถูกโค่นล้มในปีคศหนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปด นะครับโดยราชวงศ์หมิงเนี่ย ทำให้มองโกเนี่ยเสียการควบคุมจีนไปนะครับเลยเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ จักรวรรดิมองโก ล่มสลายนะครับ และหลังจากการเสียชีวิตของกุปไลข่านในปีคศหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสี่นะครับ มันทำให้จักรวรรดิมองโกเนี่ยแตกแยกเป็นสี่ขานรัฐได้แก่ ขานรัฐโกลเด้นฮอต ขานรัฐ ชากาไตนะครับอินขานรัฐและราชวงศ์หยวนในจีนนะครับ ก่อนที่จะถูกโค่นล้ม ในปีคศหนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปดกลายเป็นราชวงศ์หมิงทำให้จีน หลุดจากการอยู่ใต้อำนาจของจักรวรรดิมองโกไปนั่นเองครับเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้จักรวรรดิมองโกพังทลายและล่มสลายนะครับต่อมาครับการแบ่งแยก ทำให้อำนาจ ที่เป็นอำนาจแบบเข้าสู่ศูนย์กลาง หรือก็คืออำนาจแบบ แบบศูนย์เนี่ย จะเข้าสู่ศูนย์กลางเนี่ย แบบลดลงนะครับ เพราะว่า จักรวรรดิมองโกแตกเป็นสี่รัฐที่ผมได้บอกไปเมื่อกี้นะครับ ต่อมาจักรวรรดิมองโกนะครับ เกิดการแตกแยกเป็นรัฐย่อย ที่มีความขัดแย้ง และแข่งขันกันเองนะครับทำให้อำนาจรวบรวมเข้าสู่ศูนย์กลาง หรืออำนาจรวมศูนย์นะครับ พังทลายลงและทำให้จักรวรรดิมองโกล่มสลายลงนั่นเองครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือทางแอดมินฉลามเล่าเรื่องรวบรวมข้อมูลไม่ดีอย่างไร และเล่าผิดไปก็กราบขออภัยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่คุณผู้ชมนะครับ Happy New Year สองพันยี่สิบหก หรือ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับผม ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง และเป็นครอบครัวฉลามเล่าเรื่องต่อไปนะครับ สวัสดีครับ